สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Counter Strike CS:GO อีกเช่นเคยนะฮะ มีผมแล้วก็น้องฟาร์มพี่โรสนะฮะ
เอ้า
3คนเช่นเคยนะฮะ วันนี้อยู่กับ map ที่ชื่อว่า Run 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 นะฮะ TNT นะครับผมก็คือว่าโดยการเล่นแบบนี้เบื้องต้นเลยก็คือ เราต้องอย่าอยู่กับที่นะเพราะว่าเวลาเราอยู่กับที่เนี่ยบล็อกที่เรายืนอยู่เนี่ยมันจะค่อยๆหายไปนะฮะ และใครที่ตกลงสู่พื้นล่างสุดจะแพ้นะครับผม แล้วก็ มีเทคนิคการเล่นอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือ แบบนี้เราสามารถ ใช้bhop skip ได้นะฮะโดยการกด space bar ค้างครับผมมันจะกระโดดเอง นะฮะเขาเรียกว่า bhop skip นะฮะแบบนี้
เอ อ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นของ map นะฮะที่ทำได้นะครับผมซึ่งการเล่น MM หรือการเล่นอะไรพวกนี้เราจะไม่สามารถกด bhop skip ได้ นะครับผม โอเค
อ๋อ ผมก็นึกว่าผม bhop ติด ไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่ใช่เป็นลูกเล่นของ map นะครับผม โอเค เราจะเริ่มแข่งขันกันแล้วนะทุกคนจริงจังฮะจริงจังแน่นอนว่าระเบิดเกมนี้มีผล ต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วปืน
สงสารพี่รถ
อย่าไม่ดี
มาแล้วมาแล้ว เอาเด
เฮ้ยพี่ออก
เอาเด เฮียละหล่น เอ้า What the fuck เอาละฮะตอนนี้เหลือกันอยู่2คนด้วยกันนะครับผม คุณกำลังโรถอ้าวเหลือคนเดียวแล้วเหรอ
วู้
ชนะเฉยดูดิ
วู
เอาแล้วปืนมาจากไหนอะพี่
้
ก็เก็บเอาตามแมปโดยเกมนี้
แล้วไงอ่ะชนะแล้วไงอ่ะ
ก็โดดลงไปตายเล่นใหม่
วู้
โดยเกมนี้นะฮะคำสั่งที่ผมจะใช้นะครับแล้วก็ เพื่อเพิ่ม player ได้มากกว่าเดิมนะใช้เป็นคำสั่งนี้ครับผม mp underscore
ตึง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 
limit team 0 นะ ฮะ
Come on, come on, come on, let's go.
ซึ่งตอนแรกเนี่ยคือทางแมปเขาเนี่ยตั้งเป็น2ไว้นะฮะผมก็เลยตั้งเป็น0เพื่อให้ player หรือว่าคนอื่นๆเข้ามาเล่นกับเราได้ เยอะ เยอะขึ้นกว่าเดิม ยังอธิบายไม่เสร็จเลย ดูเธอทำ
เอ้ย
เรียบร้อย
ทำไมมันก็อย่างนี้
พี่โล
โอ้โห
เอาแล้วใครหล่นลงไปข้างล่าง เอ้า what
อะไรอ่ะ พี่สวยพี่นี
ตาย่ง่ายจังวะ แย่แล้วกูแย่แล้ว บีฮอป โอ้ย
อ้าว
ชีวิตนับแต้มอ่ะ
ใครได้สามก่อนน่ะ
ใครเหลือรอดคนสุดท้ายนี่นับ1ใช่ไหม
เออ
ได้เลยจัดไป
โอเคครับ หาปืนหาปืน
เรื่องบีฮอปนี่ไว้ใจ ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยตัง Hello baby อุ้ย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 นิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดี
พี่รถ
โอ้ยอ้า
เอาตายก่อนแล้ว นี่ยังอยู่อันแรกกันเลยเนี่ย ดูความเวิ้งว้างแกเบื่ออะไรล่ะอะไรล่ะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอาเหี้ยแล้วไงเหี้ยแล้วไง
อุ้ยอ้า
เฮ้ยมันมีพื้นต่างระดับด้วยเว้ย ชิบหายแล้ว ฮึบ ฮึบ ยังไม่มีใครยอมใครฮะ
โอ้ยตัง เอามีดเฉือนมันมีดเฉือนมัน
เรียบร้อย
โอ๊
ตัง
ยแพ้ภัยตัวเองคนนี้ อะไรวะเนี่ย
พอ พอนับแต้มแล้วทำไมตังตกอ่ะ อุ้ยอุ้ยน่ากลัวน่ากลัว เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ลงกันมาหมดเลยปะเนี่ยเออว่ะ เอา what the มามืดมาแล้วว่ะหนึ่งแต้มว่ะ นี่ท่านเล่นสัก6 คนนี่แม่งคงวุ่นวายน่าดู
ไม่มีที่ให้ยิง
อะไรอะ
อุ้ย
เฮ้ย ใครมาทำอะไร ใครปาลีโคยมา
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่ามาทางนี้นะ
ไม่ปาดต้องเป็นงูกินหาง
What อะไรอยู่เนี่ย
โอ้ยเราสบายแล้ว อ้าว
โอ้หัวเราะอร่อยอ่ะ ถ้าเป็นบิ๊กกิตถ้าบิ๊กกิตแพ้บิ๊กกิตต้องบอกรักฟาร์มเอ้ยแฟร์
อ่าฮะโอเค
เอาเปล่า
เอา
อ่ะอันนั้นเองคิดของพี่อ่ะ
อ่า ถ้าพี่แพ้พี่บอกรักพี่แพ้
โอ้ย
โอ้
ก่อนแล้วกัน
เกมนี้ต้องมีเดิมพัน
โอ้โห
เอาเป็นว่าให้คนดูคิดแล้วกัน ถ้าใครแพ้เนี่ย อยากเห็นคนแพ้ทำอะไรอะไรแบบนี้ ก็
ใครรู้ ใครรู้
เมื่อกี้บอกให้อะไรนะทำอะไรนะ น่าสงสารนะคะจริง
What the fuck?
มาวะมาวะ
เฮ้ย
What the fuck
อ้าวแพ้ภัยตัวเอง้
เอาแล วเอาแล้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 ว
ลา
เอ้า
<laughs> เขาเรียกว่าโคบี
เราไม่ได้รู้อะไรเลย
ถึงมาตรการใช้ปืนเลยเหรอ ฮะ
เดี๋ยว
งั้นเราอะ <laughs> พี่ละ โอ้ย เฮ้ย
ไม่ถึง
เฮ้ยไอ้สอง ไอ้พี่เดินสะดวกเถอะ
มาดูว่าสองคนนี้ยังไงใครจะตายก่อน พี่ไม่เกี่ยวแล้วเลยนะ เอาเลยเอาเลยตึง
ผมต้องไม่โดนผมต้องไม่โดนผมต้องไม่โดน
เฮ้ยกูมีวิธี
เราจะเป็นผู้
เฮ้ย
คอยตามดูนะ
พี่
ผมมา in game leader เข้าใจปะ
คนข้างหน้านี่คือ JEDDOO อะไรเราตามติดอะ
What the fuck
อ้าว
กูว่ากูเจอคนแพ้แล้วอ่ะเอ้าเดี๋ยวไม่เกี่ยวกับกู
อ้าว
เรามาดูรายต่อไปค่ะระหว่าง JEDDOO กับบิสกิตใครจะเป็นคนที่ต้องบอกรักผู้ชายด้วยกัน <laughs> เอ้ยมีเชิง
เฮ้ยไม่ได้หรอกพี่
เฮ้ย
ผมจะไปบอกรักใครวะพี่
เดิมพันด้วยชีวิต
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตังมันไม่ได้อ่ะเจ้าของช่องจะมาแพ้อย่างนี้มัน โถมัน
แท แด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 แทม
ผมนี่จุดธูปรอเลย
จบแล้ว
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัว
เฮ้ยอย่าลืมทำคลิปบอกรักมานะ
ไปบอกรักน้องมันก่อนนะฮะ
คลิปบอกรักใครวะ
น้องมันไม่รู้นะฮะแล้วก็คลิปนี้จะยังไม่ถูกปล่อยจนกว่าจะไปบอกรักมันแบบงงๆนะฮะ โอเค
What?
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปหน้ามีอะไรติดตามต่อขอให้ติดตามต่อไปนะครับผมก็รักทุกคนครับอย่าลืมเก้าอี้นะจ๊ะบ๊ายบาย <coughs> ฮัลโหลมีใครอยู่ในนี้ไหมครับ
เอียงก็
แฟร์
ว่า
พี่มีอะไรจะบอก พี่รักเอง
มึงน้ำตาจะไหลมึงโดนแกล้งมาใช่ไหมเนี่ย
บ้า
กูรู้อยู่พี่ตัง
อะไรนะ
รู้อยู่ว่าโดนแกล้ง
เฮ้ยแล้วเองรู้ได้ไงวะ
ฮะ
มึงต้องทำเป็นไม่รู้สิเอาใหม่ไหม
หน้าอย่างพี่เนี่ยจะมาบอกรัก เอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เออเอาใหม่นะ เออมึงต้องทำเป็นไม่รู้
แป๊บนึง แป๊บ
<laughs>
ต้องทำไมไม่รู้ใช่ไหม ทำไมไม่รู้ใช่ไหม
น้องแม่งรู้ทันหมดแล้ว
เอามาใหม่ใหม่นะใหม่นะ
เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนปิดไมค์ไว้เออทุกคนปิดไมค์ไว้เดี๋ยวพี่เอาใหม่นะ
เอามา สติสติก่อน รู้ไหมทุกคนไม่ได้ยินทุกคนไม่ได้ยิน
เออทุกคนไม่ได้ยินเอาใหม่นะ
นะ
พร้อมยังพร้อมยัง
พี่เริ่มทักใหม่เลย
เดี๋ยวพี่ทักใหม่โอเคแฟร์แฟร์
ครับครับพี่ครับครับครับ
พี่มีอะไรจะบอกอ่ะ
เอียงก็
พี่รักเองมากเลยแฟร์
ฮะ
ใช่แฟร์มันเป็นความรู้สึกจากใจพี่ พี่รักเอง
ทำไมพี่ต้องล้อเล่นแบบนี้ด้วย
พี่ไม่ได้ล้อเล่นพี่จริงจัง
พี่ตัง
พี่รักเอง
ไม่ได้หรอกพี่
ทำไมล่ะ ทำไมพี่จะรักเองไม่ได้
สนุกไหม มันสนุกใช่ไหม
กูทำอะไรของกูนี่
มันสนุกถูกไหมมันสนุกใช่ไหมนี่เข้าใจว่ามันสนุก
รู้สึกเหลืองๆไงไหม
ขาสั่นหมดแล้วเนี่ย
โอ้ย
คือมันสนุกใช่ไหม
คนแพ้ดูแลตัวเอง
คืออยู่ดีๆกูก็มีบทแต่มีแค่นี้